สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งน้อย ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาว อยู่นอกอยู่ใน เอา อันนี้ภาคต่อไปเป็นภาคที่ 3 นี่พี่น้อง มาพี่น้องมา มาใกล้ๆ มาเบิ่ง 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 มาฟัง อันนี้มาฮอดสถานที่เพิ่น อันนี้ผู้ให้กำเนิด <laughs> สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่องพ่อแหลม
ลำเพลิน OFFiCIAL พ่อแหลมลำเพลิน OFFiCIAL
พ่อแหลมลำ
อันนี้บิดาเพิ่น
ครับ
บิดาของ
มื้อนี้ยินดีพ่อแหลม ยินดีต้อนรับพ่อแหลม มาถึงทุ่งนาจอนนี่มือปราบแล้ว บ้านนาแจเด้อครับเด้อ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ้านนาแจ บ้านนาแจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ มื้อแลงนี่
งานแก้บน
งานแก้บนครับ เอามาถวายองค์ปู่ย่า ตามที่ได้บนเพิ่นไว้ว่า ถ้าเพลงของเม็กอภิสิทธิ์ถึง 100 ล้านวิว แล้วก็สิมาแก้บน
เรียบร้อยแล้ว ถึงแล้ว
ถึงมาแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีเวลาว่างให้จักเทื่อ ก็เลยรอมาเรื่อยๆ
หัวแต่ได้จังหวะ หัวแต่ได้โอกาส
หัวแต่ได้จังหวะ ได้โอกาสมื้อนี้
อันนี้ โอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มาทำการแสดงอยู่นี่ละ เอามาให้
อยู่
องค์ปู่ย่าเพิ่นได้ชม
อยู่สถานที่นี่ล่ะ ของปู่ย่านี่ล่ะ
ครับ
ที่สักการะบูชา อยู่นาเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้บิดาเพิ่นหรือว่าพ่อเพิ่นเนาะ พ่อเพิ่น แม่อยู่ไสบุ
แม่ค้าเฮ็ดของขายอยู่
แม่เฮ็ดของขาย คือกันบ่พี่น้อง คือกันบ่นี่แหละ เพิ่นเป็นลูกผู้กกหรือผู้ใด ผู้ที่เท่าไหร่
คนกกครับ เจ้านี่เป็น
โอ้ เป็นลูกคนกก
ของผม
หน้าตาบ่ผิดกันเลยพี่น้อง บ่ผิดกันกับพ่อเลย แม่เพิ่นเฮ็ดของขายว่าซั่น ไปเอา คือได้เห็นได้ถือไม้
โอ้
เป็นจั่งใดเว้าฟังนะฟัง
มันปวดแอวครับ
คือบ่สลาปานใด
ปวดแอวตั้ง มันเคยผ่ากระดูกสันหลัง
โอ้
กระดูกทับเส้นเคยผ่ามา บัดนี้ผ่ามาหลายปีแล้วล่ะ บัดเฒ่ามามันละเป็น
มันออกอาการ
<laughs> มันออกอาการ
โอ้ย
ปวดหลัง
ผู้ข้าคือกันล่ะ บาง 4-5 เดือนคืนหลังหั่น ป๊าด กินข้าวบ่ได้อยู่ 3 เดือนเนี่ยพ่อ มอเตอร์ไซค์พาตกหลุม ตกหลุมแต่ว่าบ่ล้มดอก มันแต่ว่ามันกระแทกอย่างแฮงว่ามันแอวขาด ว่ามันขาดไปหมดอารมณ์
แนวเฮาเฒ่ามาแล้วล้มแน่ก็เจ็บไปหมด
โอ้ย ตาย ตาย แต่ว่ามันได้กินข้าวกินน้ำปกติ
ครับ
บ่กินหลายเด้ ข้าว
แม่น
ข้าว 3 บาทกินบ่หมด ว่าแต่ไป น้ำหนักก็ลงอยู่ แต่กี้ก็ 57 58 เดี๋ยวนี้ลงอยู่ 51 52
อ๋อ
เอา ตามนั่นล่ะ ตามสถานการณ์ ตามวัยเนาะ
ครับ ไปตามวัย
ตามอายุ
ตามวัย
อันนี้
ตามวัย ตามสังขารมัน
ทักไลน์ไต่ถาม ถามข่าวถามคราวกันครับ พ่อหยังบุล่ะ
ผมชื่อพิทักษ์ครับ
โอ้ พ่อพิทักษ์ พ่อพิทักษ์ เป็น
พ่อของจอนนี่
เป็นคนธรรมดานี่บ่ คือเป็นตำรวจอยู่คือกัน
โอ้ ผมเคยรับราชการเป็นตำรวจครับ
โอ้
เป็นตำรวจ ลูกชายก็เลยอยากเป็นตำรวจคือพ่อ
ตำรวจเกษียณหรือ
ผมเกษียณ
หรือล่ะ โอ้ เกษียณ
เกษียณได้ 5-6 ปีแล้ว
แสดงว่าเป็น 65 แม่นบ่ อายุประมาณ 65 66 นี่บ่ 67
ครับ 66 ปี
โอ้ ครับ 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 เออ นี่ละ บ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็ได้ อยู่ที่นา
ครับ
เอาอัน ได้เริ่มมาจักปีก็เฮ็ดอันนี้หื้อปู่ย่านี่ บ่แม่น 10 ปีแล้วบ่ มาเทศ
เริ่มต้นตั้งแต่มาคนสานี่มันจักปีแล้วผมบอกว่าตอนนั้นผมยังเป็นตำรวจอยู่เนาะ ตอน
โอ้
มาเห็นผมก็เลยบ่ฮู้นำ
ห่วย พุ้นแล้ว บ่ต่ำแต่ 10 ปีพี่น้อง
ครับ ครับ บ่ต่ำกว่า 10
เออ ยายแหลมมาทีแรกมันมากับไผ มากับสาวน้อยน่ะเนาะ แต่กี้ก็อยู่เสียงอีสานบ่ทันได้มาดอก
แม่น มากับสาวน้อย
มากับสาวน้อย แต่มาอยู่ใหม่
ๆ ครับ ตอนนั้นบ่มันสาวน้อยมาเล่นอยู่บ้านนาจาร
แม่น แม่น
สาวน้อยมาเล่นอยู่บ้านนาจาร พ่อแหลมก็ได้มาเนาะ พักผ่อนอยู่นี่อยู่
เออ มาพักผ่อน มาเบิ่ง มาเลาะเล่น
กับอุ๋งอิ๋ง
เออ
มาแวะนี่สะก่อนจึงไปบ้านนาจาร ช่วงนั้นก็เลยได้มาเห็นกัน
เออ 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 แต่เพิ่นเริ่มใหม่ๆ พุ้นล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเลาะ มาเบิ่งร้านเหล้าเพิ่นนี่ล่ะ แต่เพิ่นเริ่มใหม่ๆ พุ้นล่ะ 7-8 ปีแล้วล่ะ ตอนนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดไอ้หออยู่ไส หอม้างแล้วบ่ อีหยังก็
อยู่พุ้นครับ ยังบ่ทันม้าง แต่หังยกเลิก
ติ
ครับ ไอ้เซาขายของอยู่หั่นแล้ว
โอ้ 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 โอ้
หม่องแลนด์มาร์คสมัยแต่กี้
โอ้ แลนด์มาร์ค เออ
แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค หม่องไม้ไผ่ หม่องนี้ สะพานไม้ไผ่แต่กี้
โอ้ ยกเลิกแล้ว
ครับ เซาแล้วก็เลยไปเปิดร้านอาหารอยู่วารินชำราบ จอนนี่แซ่บครับ
โอ้ จอนนี่แซ่บ
จอนนี่แซ่บอยู่วาริน
เออ
สะพานข้ามมูลฝั่งวารินครับ
โอ้
มีอุบล 90 บาร์อยู่ในอุบลข้างโรงแรมลายทองอีกที่หนึ่งครับ
อุบล 90 บาร์
ครับ
โอ้ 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 ได้ยินผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นถาม เอ้า เพิ่นเป็นไป ไปอันไอ้พี่มุ่นนี่ไปอีหยัง ไปลำอีหยังเพิ่นว่า โอ้ย งานมันตำรวจเพิ่นว่างานจอนนี่มือปราบเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นแก้บนซั่นดอก เพิ่นไปเบิ่งไสว่าบ่มีคน เอา เห็นแต่ร้านอาหารว่าซั่นว่า เอา เพิ่นบ่ได้จัดอยู่พุ้นเนาะ ครับ จัดอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
จัดอยู่ทางหน้า
จัดอยู่ทุ่งนา
อยู่จอนนี่แซ่บ
โอ้ จอนนี่แซ่บ
จอนนี่
มีบริการอยู่สองสามหม่องพุ้นติ
ครับ ร้านอาหารนี่อีก รีสอร์ทนั่นอยู่เขตอำเภอสิรินธรครับ รีสอร์ท
โอ้
เขตอำเภอสิรินธร
พุ้นน่ะ สิรินธร อยู่เขื่อนมันบ่
ครับ ทางไปเขื่อนนะครับ
ทางไปเขื่อน โอ้ เขื่อนสิรินธร เขื่อนสิรินธร เพลงไผล่ะ เพลงของไอ้อิหยัง เสียงดีตัว เอาซะแล้วคุณพ่อขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ
โชคดีครับ เอฟซีทุกคน
โชคหมาน โชคหมาน อยู่ดีมีแฮง เจ็บแอวก็เซาซะ
ครับ
ยายแหลมก็ ครับ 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 ย่างไปเรื่อยๆ ก่อน ได้สามอันนั่นล่ะ <laughs> ปาด แม่หยังก่อนเนาะ แม่หยังก่อนเนาะ อะไรเนี่ย อะไรเนาะ โอ้ย เฮ็ดขายบ่เนาะ เอา เพิ่นกำลังเตรียมของซื้อของขาย หลายอย่างหลายแนว บักม่วงบักมัน เอา พาพี่พาน้อง หมู่นี่ อากลากอยู่หมู่นี่ โอ้ย บักม่วงแซ่บบ่เนาะ บักม่วงนี่ โอ้ย ปาดเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง บักม่วงเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ โอ้ย มันมีจักเงินหมดบ่เลย คือสิบ่มีเงิน โทษ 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 บักม่วง ม่อนขมิ้นบ่ ชื่อบักม่วงหยังก่อแม่นี่
มะม่วงไอ้อันนี้ล่ะค่ะ มะม่วงอีหยังเขาเอิ้น
ขมิ้นบ่
ขมิ้นนี่ล่ะพ่อ
โอ้ย
แก้วขมิ้นค่ะ แซ่บ
แก้วขมิ้น แก้วขมิ้น หมูเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ปาด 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 โอ้ บ่ได้ถือตังค์มานำเลย ยืมผู้ใดเนาะ
มะม่วงนี่โฆษณาให้แน่นี่
ยืมเลย
โอ้ย บางอย่างผมนะ
นี่ตาแหลมเพิ่นอยาก
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ตาแหลมเพิ่นอยาก เพิ่นเอาไปซื้อมานำ นี่ค่ะ นี่แล้วล่ะ รอดซาลาเปาอีกถุงหนึ่ง
บ่ถือเงินมานำ
ตาแหลมว่าบ่ได้เงินมานำ ถือมานำว่าซั่น
20 บาทบ่แม่
30 บ่
30 บ่ เออ อันนี้บ่แม่นเซ็นเด้อแม่เด้อ บ่แม่นเซ็นเด้อ เดี๋ยวกลับมาสิเอามาให้เด้อ จื่อไว้เด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ค่ะ แซ่บอีหลีพ่อ
เอา เป็นตาแซ่บ น้ำลายออก เอา บ่ได้เซ็น บ่ได้เซ็น อันนี้ เดี๋ยวเอามาให้เพิ่น บ่ได้เอาเงินมานำ
ค่ะ พุ่นเรา เอ้ย จะไม่ค่อยกินค่ะ
จ้า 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 จ้า
แซ่บอยู่พ่อ
เอามาพี่น้อง มามื้อแลงอยู่หน้าจอนนี่มือปราบ อยู่นี่ล่ะ อยู่ปู่ย่านี่ล่ะ บ่แม่นอยู่ร้านอาหารเพิ่นเด้พี่น้อง อยู่ท่งนา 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 อยู่กับพ่อกับแม่ ฮะ เหรอ เอา ขอบคุณ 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 ขอบคุณแอดมินตุ้ยเพิ่น อยู่นำกันนี่ละ เอามาพี่น้อง มาเบิ่งมื้อแลง มาบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สด 129 บาท หน้าเวทีก็ หน้าประตูก็ 120 บาท 120 ก็ได้ เบิ่งแล้ว เบิ่งช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL แล้ว พินิจพิจารณาพี่น้องน้อง จงไอ้วิจารณญาณเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ ลาพี่ลาน้อง สิหาอันใหม่มาให้พี่ให้น้องเบิ่งซั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัส สวัสดีครับ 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 ปาด ปาด ปาด
พูน
สวัสดีครับ